โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้แก่ประเทศ ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายสุนีจับโจร ผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจภักดิ์จงหมื่นไวย และนายวัลลภเลียมไทยสงฆ์ ได้จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย และการสร้างการตลาดบนโซเชียลมีเดีย ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดทองสุวรรณ หมู่ที่ สาม บ้านนนทอง ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มช่องทางทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ในการยกระดับคุณภาพชีวิต และส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าผ่านระบบออนไลน์ให้แก่ผู้เข้าอบรม ได้มีความรู้ในการถ่ายภาพสินค้าเพื่อประชาสัมพันธ์ การสร้างรูปสื่อประชาสัมพันธ์ การสร้างคอนเทนต์ และการเล่าเรื่องราว การไลฟ์สด และการประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก มีความรู้และทักษะในการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ เพื่อการประชาสัมพันธ์สินค้า สามารถสร้างคอนเทนต์ และทำการตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพ สามารถบริการลูกค้า จัดโปรโมชั่น แจ้งข่าวสารผ่านไลน์ เข้าใจถึงประโยชน์การรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน และการใช้ Facebook Marketplace มีความเข้าใจในเรื่องกฎหมาย และความปลอดภัยในยุคดิจิทัลโดยกิจกรรมในช่วงเช้า ได้มีการจัดอบรมเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า โดยการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆบนโลกดิจิทัล การสร้างคอนเทนต์ การเล่าเรื่องราว การถ่ายภาพ การจัดวางสินค้า และกฎหมายความปลอดภัยรู้เท่าทันเทคโนโลยี โดยวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายสุนีจับโจร และผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจภักดิ์จงหมื่นไวยกิจกรรมในช่วงบ่ายได้มีการลงพื้นที่เพื่อพบปะผู้ประกอบการที่เข้าอบรม เพื่อมอบเกียรติบัตรและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของผู้เข้าอบรมที่ไม่สามารถนำเข้ามาอบรมได้ ทั้งนี้ทางโครงการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าอบรมจะนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดเพื่อประโยชน์ของท่านในการจัดจำหน่ายสินค้าของท่านในอีกต่อไป
สวัสดีจ้า ฉันนั่งท่องเพชรแก้วฟ้านอกนะคะเนาะอยู่หมู่หาบ้านหนองชุมแสงตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงความรู้สึกว่า ตั้งแต่เข้าอบรมโครงการตลาดออนไลน์ มีความรู้สึกจั่งใดเนาะค่ะก็รู้สึกว่าตั้งแต่ มาเข้าขายตลาดออนไลน์มื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีดีขึ้น การค้าขายก็รู้สึกว่าคล่องขึ้นกว่าเก่า การที่ขายตลาดออนไลน์ก็เฮ็ดให้เขารู้จักเราหลายขึ้น ว่าเรามีสินค้าอิหยังอิหยัง ก็รู้สึกว่ามีคนรู้จักขึ้นหลายกว่าเก่านะคะ เป็นการตลาดที่กว้างออกไปกว่า กว่าแต่ก่อนหลายค่ะ ก็รู้สึกว่าขายได้อยู่ มีคนสนใจหลายอยู่ มีคนเข้ามาทักเข้ามาขาย มีคนมาซื้อหลายอยู่ก็รู้สึกว่าดี มีรายได้ขึ้นเสริมหลายกว่าเก่า จากที่เคยเป็นมาในช่วงโควิดนี่เนาะค่ะเนาะ เราก็ขายของบ่ได้ ก็มาขายของในออนไลน์ก็รู้สึกว่าดีขึ้น มีรายได้เสริมขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆเนาะค่ะเนาะ โครงการของ อ่า U ทู T เนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์ดอกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายสุนีจับโจรนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจภักดิ์จงหมื่นไว้นะคะ วิทยากรที่มาจัดอบรม และที่ขาดบ่ได้ก็เป็นอบต.เมืองพลับพลานะคะ ที่ส่งเสริมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างหลายนะคะเนาะ ที่มีจัดกิจกรรมดีๆอันนี้ขึ้นมา ก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ขอขอบคุณโครงการนี้หลายๆเนาะค่ะเนาะ